ชื่ออะไรมั่งนะ พระเจ้าค่ะ
ฮะชื่ออะไรบ้างผู้ชายถาม ชื่ออะไรเหรอ
พระเจ้าค่ะ
แล้วกูชื่ออะไรวะ
โอเค
มาลินี ฉันชื่อมาลินีแล้วเธอล่ะ
โอ้โหมึงให้ตัวทีละตัว
พีละวัน
ฮะ
ฮะ สุกัญญาจ้ะ
ทีละวัน
พีละวัน
ชื่อคล้องกันเลยชั้นวันละที
เหมือนมันไม่สนใจมึงสองคนแล้วตอนนี้
นั่นอีกคนนี้ก็ทุกวันนะสิ อ๋อทุก
มองสุกัญญาผมหน้า ยิ้มแกล้งทำมัวนิ่มมองหน้า เอาแม่คนดีหลาดชนะนา
โอ้ยลิเกพระสวรรค์แล้วเนี่ย
ลิเกเหนือลิเกเหนือ
พิจิตรพิจิตรลิเกเหนือ
ลิเกเหนือลิเกเหนือ
อภิบาทพัฒนาหนังหนิง
หลานพ่อแหวง
ถ้าหากพี่ชายได้เชยชม ระวังถูกผมพาดพิง
หลานพ่อแหวง สวิงสวิง
ดูท่าที่ สุดเท่ ฉันคงโอเค สักคน เอา
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวคุยกันเสียงดังจังเลยอะอะไรนะ
เขาบอกก่อนมึงก็แหละ
อ๋อเขาบอกก่อนเอางี้บอกเขาว่าบอกทีละคน
ขนนกอะปักไว้ที่เดิมก็ได้
ฮะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันเกะกะเอาปักไว้ดีกว่าสวยกว่าตั้งเยอะ เออจะได้สบตากับเนทเขาบ้าง
โอ้โห
สงสัยจะโดน คนพี่ เรามีของดี มาดิ่ง เราคืออาหาร หวานข้าวเพราะเรายังสาวยังสิ้น อะไรแล้วพี่นาง ทำไมเรามีของดีก็ขายหน่อยดิ
โอ้พ่อจ๋าแม่จ๋ายายจ๋าเธอสวยจริงนะสวยจริงๆด้วย
เฮ้ย อะไร กระฟัดกระเฟียด
ตกใจไปหมด
ตกใจ ไม่รู้